ก็มีคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเราควรจะเลิกเล่นดีไหมเพราะว่าประกอบกับอาการบาดเจ็บก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จกับกีฬาชนิดนี้เลย
Sport Inspire วันนี้พาคุณผู้ชมไปย้อนชมเรื่องราวของสุดยอดอดีตนักยกลูกเหล็กจอมพลังสาว นักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทย ไก่ปวีณาทองสุก
แรกๆเลยที่เริ่มเล่นกีฬายกน้ำหนักเริ่มเล่นก็คือเป็นไม้พองเปล่าๆเลยครับยกแค่แค่ให้ทักษะถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะเริ่มทีละ step แล้วค่อยเชื่อมโยงอะไรเงี้ยค่ะ ได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกปี สองพัน ตอนนั้นก็ได้ที่หกกลับมาแล้วก็มานั่งนึกย้อนทบทวนตลอดระยะเวลาตั้งแต่เราเริ่มเล่นจนกระทั่งถึงโอลิมปิกที่ผ่านมากับกีฬายกน้ำหนักคือเราไม่เคยประสบความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันเลย ก็เลยทำให้รู้สึกว่าแทนที่เราจะเอาเวลาตรงนี้ไปตั้งใจเรียนหรือว่าไปทำอย่างอื่นให้มันแบบประสบความสำเร็จมากกว่านี้ดีไหมก็เลยทำให้รู้สึกว่า เออบางครั้งการตัดสินใจเล่นกีฬายกน้ำหนักของเรามันมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดหรือเปล่าก็บอกแม่ว่า แม่คือไก่ตัดสินใจแล้วนะว่าจบโอลิมปิกครั้งนี้แล้วก็คงไม่เล่นต่อละอะไรเงี้ยค่ะเนื่องจากอาการบาดเจ็บแต่แม่ก็ถามว่าที่เราเจ็บเนี่ยคือเราเจ็บเพราะกายเรามันเจ็บหรือเป็นเพราะว่าใจเราอ่ะมันไม่เอา ก็เลยเป็นฉุกคิดว่าเราเจ็บจนทนไม่ไหวจริงๆหรือว่าเป็นเพราะเราแบบถอดใจกับกีฬาชนิดนี้หรือเปล่าเรายังมุ่งมั่นยังไม่เต็มที่หรือเปล่าก็เลยคิดว่า จะลองกลับมาอีกสักตั้งหนึ่ง หลังจากโอเคเรากลับมาแล้วก็กลับกลายเป็นว่าผลการแข่งขันตอนนั้นค่อนข้างที่จะน่าพอใจจนกระทั่งถึงปี สองพันสี่ ที่เรามีโอกาสได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอีกครั้งหนึ่งจนท้ายที่สุดก็ประสบความสำเร็จก็ได้เหรียญทองกลับมาในในปี สองพันสี่ ค่ะ
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเรา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย